โอเคผมก็สวัสดีท่านนะครับผมเยี่ยมบริการ Lankaboy เช่นเคยนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วง Boy Trip นะครับผมก็นี้จะมาแปลกๆกันหน่อยนะก็คือดูทุกคน อยู่กันบนเรือ ซีทรานเฟอร์รี่นะทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะไป เกาะสมุยนะหนูเกาะสมุยอยู่นู่นเกาะสมุยนะครับผมแล้วตอนนี้ฝนตก นะ EP นี้อาจจะมาแปลกๆหน่อยนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ข้างหลังเรือนะครับ นี่ คือวันนี้เอาจริงๆก็กะจะแบบว่ามาถ่ายคลิปเป็นท่องเที่ยวนะคือมาไม่ใช่มาเที่ยวหรอกมาทำธุระแล้วก็คือจะถ่ายคลิปไปด้วยเลยไปเก็บไว้ดูแล้วก็อาจจะลงใน YouTube ด้วยนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็คือจะนั่งเรือไปเกาะสมุยแล้วก็จะเข้าที่พักแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวที่พักให้ดูนะผมก็ยังไงก็รอติดตามนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่มีอะไรมากนะ EP นี้สนุกสนุกนะครับ นี่แล้วก็ไม่มีคนเลยตอนนี้ดู โล่งเลยทุกคน โล่งเลยตอนนี้นะ เนี่ยฝนตกกับบรรยากาศ เห็นไหมเมื่อกี้เรามาจากตรงนู้นนะครับผมจะไปเกาะสมุยตรงนู้นนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเราติดตามแล้วชมได้ในคลิปนะทุกคนเนาะ ไปดูกัน ตอนนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์เรือสักกระรอบหนึ่งนะแล้วก็อันนี้คือน้องของผมนะครับทุกคนนะแล้วก็ จะไปทัวร์เรือกันสักรอบหนึ่งนะก็คือตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นอะไรนะชั้น3ใช่ไหม เนี่ยชั้น3มันเป็นผู้นั่งโดยสารตรงนี้ผู้ที่นั่งโดยสารแล้วก็มีเป็นห้องกัปตันแล้วก็จะเป็น ท้ายเรือตรงนี้นะครับผมแล้วก็นี่คือท่อเรือไปดูชั้น2กันดีกว่า โหนี่ตกทะเลเลยเนี่ย ระวังระวัง ปุ๊บ ปุ๊บ ฟ้าไม่ต้องมาก็ได้ ฟ้าอยู่กับแม่ไป ไปดูห้องน้ำกันหน่อย นี่นะครับทุกคนชั้น2ก็จะเป็น ห้อง อย่างนี้นะห้องติดแอร์นะทุกคนแล้วมีร้านมินิมาร์ทตรงนี้นะแล้วก็เมื่อกี้ไปห้องน้ำมาไม่ได้พูดนะครับผมเพราะว่ามีคนอื่นเข้าอยู่ด้วยเกรงใจเขานะ เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย นี่ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วก็เดี๋ยวข้างล่าง เป็นอะไรเอ่ยไปดูซิ โอ้รู้สึกว่าเรือก็เร็วเหมือนกันนะดูข้างล่างเนี่ยดูดิ เร็วนะรู้สึกว่าเร็วเหมือนกัน เร็วเหมือนกันลูกคนนะเรือนะ อ๋อข้างล่างก็เป็น ที่จอดรถธรรมดานะไม่ต้องไปดูดีกว่าตอนนี้เราก็อยู่ คนเดียวนะตอนนี้สบายสบายเลยนะ โอ้โห ดูคลื่นสาดทุกคน ตอนนี้รู้สึกใกล้ถึงเกาะสมุยแล้วนะ นี่ประมาณนี้เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเรือซีทานเฟอร์รี่นะทุกคนนะ เหนื่อย ยังไงทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่บนเกาะสมุยกันดีกว่านะทุกคนเนาะไป
One eternity later.
โอเคผมตอนนี้เราก็ ลงเรือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไป หาอะไรกินกันก่อนนะตอนนี้บรรยากาศข้างนอกก็ยัง ฝนตกอยู่นะครับผมตอนนี้ยังฝนตกอยู่นะผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป หาอะไรกินกันสักนิดหน่อยนะเห็นหน้าผมไหมเนี่ยนะแล้วก็น้องผมก็อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปพักที่เขาเรียกอะไรเป็นบ้านเช่าหรือเป็นอะไรนะเป็นบังกะโลเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกว่าเป็นพูลวิลล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำการ รีวิวกันคืนนี้นิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะตื่นเช้ามาทำการถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนโอเคนะเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ร้านอาหารดีกว่าตอนนี้ลงเรือมาแล้วรู้สึกว่า ปวดหัวมากเลยนะภารกิจวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากแล้วโอเคไป โอเคผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านอาหารมื้อแรกของเราที่เกาะสมุยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ 18:47 นะครับผมก็บรรยากาศประมาณนี้ ชื่อว่าร้านอะไรนะร้าน โซโคเรียนสมุย restaurant นะเป็นร้านอาหาร เกาหลี ใช่ไหม มานี่
รับประทานอะไรบ้าง รับหรือยัง
เอาอะไร
คือเราจะสั่งอะไรก็ได้อย่างเงี้ยหรือว่าไง โอเคครับ
ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์จะมีแค่บุฟเฟ่ต์หมูค่ะ ลูกค้าก็คือสามารถรีวิวได้ก็คือแค่นี้
อ๋อ
แต่นอกเหนือจากนั้นราคาตามเมนูเลย
อ๋อ โอเคครับ
เพิ่มได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ร้อนนะจ๊ะ ร้อนนะ เรียกนะคะ ถ้าจะเอา
ครับผม
เพราะหนูก็ ยุ่งมากเลยมีเด็กกันอยู่แค่สองคนเอง
ครับครับผมครับ
ค่ะ
โอเคตามนั้นนะครับทุกคนนี่ มีเป็นหมูเป็นอาหาร เขานี่ไงหมูสามชั้นเบคอนอะไรอย่างเงี้ย ครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับมื้อแรกของเรา ต้องลองกินดูยังไม่เคยลองกินนะครับผมโอ้โหว้าวว้าวข้างล่าง
น้ำปลาข้าว
เป็นเนื้อเป็นหมูอะไรอย่างเงี้ยดู ดูฟังเสียงก่อน
กินยังไงเอ้า
แล้วก็ตัดไง นี่เอาดิไปดิ
แม่ยังสั่งซุปเที่ยวไหมอ่ะ มันมีอะไร
นี่ประมาณนี้ทุกคนนะ ซุปเป็นซุปกิมจิแล้วก็จะมีข้าวเป็นอย่างนี้มาให้นะครับผม ข้าวเกาหลี นะ นี่ก็ เอาปิ้งย่างกันทุกคน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกัน ติดด้วยโอ้ระวัง มันติด
มีอะไรบ้าง อยากกินปลาปักมัน มีแบบข้าว ข้าวยำเกาหลีใช่ไหมเขาจะแบบแล้วก็มีไข่แล้วก็แบบคลุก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 กันอร่อย
ว้าว
อ่าแล้วก็ ต๊อกบกกีที่มันเป็นชีส
โอเคผมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็จะเป็น ลักษณะประมาณเหมือนกับว่าจะเป็นพูลวิลล่า นะ ก็จริงๆอ่ะเดี๋ยว ต้องบอกงี้ก่อน คือ พูลวิลล่าเนี่ยมันจะเป็นแบบประมาณว่าเป็น3ชั้นนะครับทุกคนแล้วก็ นี่คือจะเป็นห้องครัวตรงนี้นะคือจะมี3ชั้น นี่คือชั้น2เห็นหน้าผมไหมเนี่ยไม่รู้นะชั้น2แล้วจะมีสระว่ายน้ำตรงนี้ นี่จะเป็นแบบแปลกบาร์อะไรเขาเหรอเนาะ นี่แล้วก็เป็นห้องครัวครับผมห้องน้ำแต่ดานี่คือชั้น2นะตรงนั้นจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงแต่ว่าผมจะนอนที่ชั้น3นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม พาไปดูนะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบมาดู บรรยากาศก่อนตอนนี้คือแบบ ดู สระว่ายน้ำไกลๆนู่นคือทะเลนะครับผมเดี๋ยวตอนเช้าจะมาถ่ายรูปไปดูอีกทีนึงนะครับผมนะ ก็ โอ้ my god โคตรโอ้ my god เลยตอนนี้ คือแบบเสียดายอะ เสียดายที่มาตอนดึกแล้วมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ ก็เอาจริงนี่มันจะเป็นแบบบ้านแบบวิลล่าให้ฝรั่งมาเช่าทุกคนแล้วก็ ราคาค่อนข้างจะแพงนะอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูชั้น3ที่ผมนอนกันไหน หรูเกินโคตรหรูอะ ดูนะ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่จะมีเป็น สองห้องซ้ายขวาตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องทางซ้ายกันก่อนนะทุกคน นี่ครับห้องทางซ้ายนะ โห ดูครับดูห้อง พระเจ้าช่วย ดู นี่คือห้องนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ระเบียงนะครับ ระเบียงแบบนี้เลยแล้วข้างหน้าจะเป็นทะเลนู่นเดี๋ยวตอนนี้มองไม่เห็นแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวตอนเช้าถ่ายดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่เป็นห้องนอนห้องแรกเดี๋ยวห้องนอนห้องนู้นอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม มาแบบพรีวิวให้ดูแบบว่าแต่ละห้องมันมีอะไรบ้างนะคือแบบ อยากจะนำเสนอให้ทุกคนดูมากเลยนะครับผมตอนนี้นะ นี่ เฮ้ยโอ้โหเข้ามาไฟติดเองด้วย นี่ มีอย่างนี้นะครับผมนี่เป็นไฟแต่งหน้ามาตรงนี้นะ แล้วก็จะมีเป็น ห้องอาบน้ำนี่โอ้ my god นี่ อาบน้ำโห ฟุ๊บ ใหม่วิ่งเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับผมกระจกอะไรอย่างนี้แล้วก็ ตรง มันมีห้องหนึ่งตรงนี้นะครับผมเป็นห้อง ห้องน้ำ โอ้ห้องขี้นั่นเอง คือนั่งไปใช่ไหมแล้วก็เห็นข้างนอก ข้างนอกนี่ก็จะเป็นวิว เนี่ย <laughs> ออกมาได้ใช่ไหม แล้วก็ออกมา ปึ๊บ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  แล้วก็จะมาโผล่ ห้องนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับผมนี่ เห็นว่า ข้างล่างจะเป็นสระว่ายน้ำ แล้วเดี๋ยวตอนเช้าจะมาถ่ายรูปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ นี่ เดี๋ยวไปดูห้องนู้นกันดีกว่าทุกคนไป ก็ คลิปนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามัน อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะจริงๆก็คือ มาทำธุระมาทำงานนะแล้วก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปก็จะมาถ่ายคลิปกันให้ดูนิดนึงนะครับผมโอเคนะแล้วก็เดี๋ยวดูกันต่อ สำหรับห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะทุกคนนี่จะมีแอร์เป็นอะไรอย่างนี้นะ โอเค มา นี่ห้องนี้ครับต้องดู ไปผมจะนอนห้องนี้แหละคืนเนี้ยคือนี่คือห้องนอน และนี่คือกระจกและคือมองไปข้างหน้าคือทะเล เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวตอนเช้า ผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับดูทุกคนนะข้างหลังนี้นะโอเคแล้วก็ ข้างห้องนี้ จะมีเป็น ห้องเก็บของเก็บเสื้อผ้านะ จะมีเป็นนี่ ตรงนี้อีกแล้วเอ้ยเห็นไหมไฟติดเองด้วย นี่ก็เปิดเองได้ อ้าวปลั๊ก นี่โห โคตรสว่าง สว่างมากจริงๆนะ แล้วก็ นี่ห้องน้ำตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตรงนี้เป็นกระจก ประมาณนี้เลยก็ไหนๆก็แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้นะครับผมเขาเรียกอะไรเป็นบ้านพูลวิลล่าที่สำหรับแบบให้ฝรั่งเช่าหรือให้คนจีนมีคนฝรั่งมาซื้อเป็นเจ้าของแบบมาพักผ่อนที่เกาะสมุยนะครับผมก็จริงๆบ้านหลังนี้คือน่าจะแบบ ผมไม่สามารถจะบอกชื่อได้นะผมก็จะมารีวิวให้ดูเฉยๆว่า บ้านพูลวิลล่าในเขาเรียกอะไร ในเกาะสมุยเนี่ยมันจะมียังไงแล้วก็ลักษณะเป็นยังไงนะผมก็จะมา รีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผมแต่ว่าแบบเรียบง่ายนะเพราะว่าจริงๆคือ เขาจะสร้างไม่เสร็จแต่ตอนนี้แต่ว่าขอเขามาอยู่ก่อนเขาให้มาอยู่ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับผมว่ามันคือชื่ออะไรนะแต่ว่ามันจะมีชั้นหนึ่งอีกแต่ว่าชั้นหนึ่งจะมีคนอยู่ไงผมเลยไม่กล้าถ่ายนะมันจะมีอารมณ์ประมาณเหมือนกับ อยู่กันได้หลายคนประมาณนี้นะผมไว้สำหรับ คนฝรั่งเขามาเช่าอะไรอย่างนี้นะผมแล้วก็ที่สำคัญเลยที่นี่ก็คือเห็นวิวอย่างนี้เห็นห้องเยอะแบบนี้เห็นสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะขนาดนี้สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะขนาดนี้นะผมก็ราคาถึง25ล้านเลยนะครับผม25ล้านเลยนะครับผม ฟังไม่ผิดหรอกนะก็ไม่มีอะไรทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับห้องที่ผมมาพักแล้วผมราคาตั้ง25ล้านโอ้โหนี่คือราคาสร้างนะก็ ไม่รู้จะแพงไปไหนแต่ก็คือจะมาถ่ายเก็บบรรยากาศดูไว้ดูเฉยๆนะถ้าท่านใดมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ คงจะไม่มีอะไรแล้วก็คือหลักๆคือผมจะมาทำงานเนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะผมอาจจะมาถ่ายแค่ วิวตอนเช้าแล้วก็อาจจะเดินทางกลับเลยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะมากล่าวปิดรายการพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวจะมา ถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะผมในตอนเช้าว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตไป นอนละง่วงมากเลยตอนนี้แต่ว่านะ นอนไม่ลงจริงๆเลยเนี่ยแบบเดี๋ยวเนี่ยตอนเช้าข้างหลังนี่จะเป็นทะเลนะเดี๋ยวยังไงถ่ายรูปดูพรุ่งนี้นะครับเจอกันครับผมสวัสดีครับ เนี่ยผมก็ถ้าตื่นมาแล้วก็น่าจะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็วิวก็จะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ นี่ เห็นทะเลหมดเลยอย่างนี้นะผมแล้วห้องนู้นก็เหมือนกันที่ผมได้ถ่ายไปเมื่อคืนอ่ะ มันก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่ไหนใส่เสื้อเท่ไหม เอ้ยเสื้อดูเสื้อก่อนนะธรรมดาที่ไหนแล้วนะก็โอเคสำหรับ EP นี้คงไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็จะมาถ่ายวิวให้ดูแบบ ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนะคือไม่อยากถ่ายเยอะก็เพราะว่าเขายังสร้างไม่เสร็จนะผมยังสร้างไม่เสร็จดีแล้วก็ยังแบบ ยังไม่อะไรยังไม่เปิดตัวมั้งเลยอย่างเงี้ยนะก็เรามาลองทดลองกันก่อนอะไรประมาณนี้มั้งครับก็โอเคไม่เป็นไรสำหรับรายการบอยช่วง BoyTrip EP นี้ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้นะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้อาจจะมาแบบนิดหน่อยๆไม่ค่อยมีอะไรนะแต่คืออยากจะเก็บ ความทรงจำครั้งเดียวไว้ให้ดูนะครับผมก็ นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปทำงานต่อไม่ไหวแล้วงานเยอะมากช่วงนี้นะครับผมบ๊ายบาย